สวัสดีครับผมมาจากเพจเส้นทางวัวชนนะครับ
เขา เอ่อเขาจำดี
ครับผม ครับผมวันวันนี้มาสัมภาษณ์วัวที่ติดคู่ที่สนามทรัพย์สมบูรณ์นะครับอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ อันนี้วัวชื่ออะไรครับพี่
อ๋อเขาจำดี
ขาวจำดี
ครับ
ครับผมมีชื่อเล่นไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะขาวจำดีเลยนะครับ
อ่า เขาจะดี
อ๋ออ่ามาจากค่ายอะไรครับ ค่ายโคเจริญเกียรติครับผม ขาวจำดีอายุเท่าไหร่ครับ
อายุประมาณอยู่ในเกณฑ์ เจ็ดปีแล้วมั้ย
ประมาณเจ็ดปีนะครับประมาณเจ็ดปีเนาะ
ครับ ครับ
ครับผมอ่าเป็นวัวใหม่
วัวใหม่ครับ
ยังไม่เคยชนนะครับ
ไม่เคยชนเลย
ยังไม่เคยชนนะ
ครับ
ครับผม แล้วทางชนทางชนตอนซ้อมอ่ะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ชนแบบธรรมดา
เป็นธรรมดานะเป็นธรรมดานะครับ
ครับ ครับ
แล้ว อ่ามีมีสไตล์ชนหรือทางชนมีทีเด็ดไหม
ไม่ต้องมีอยู่มีแต่มากลัวเดี๋ยวอาจจะไม่เหมือนเดิมอย่างเดียวถ้าเหมือนเดิมนี่
ต้องมีอยู่นะ
ต้องสบายใจอยู่แล้ว
โอเค ต้องรอดูวันชนนะ ต้องรอดูวันชนนะครับอ่ะ
ครับครับต้องดูชนก่อน
ได้ครับ ได้ครับ โอเค แล้ว มีอะไรฝากถึง เอฟ ซี ไหมครับ
ฮะ
ฝากถึงแฟนๆไหมครับ ให้มาช่วยชงช่วยเชียร์
มีอยู่มีอยู่ เอ ซี มีอยู่
อ๋อครับผมอ่างั้นก็เดี๋ยว
ถ้าตัวนี้ชนนี่ เอ ซี เยอะ
โอ้ตัวนี้ชน เอฟ ซี เยอะแน่นอนนะ
เยอะแน่นอน
ได้ครับผม ยังไง
เอซี นี่ยังไงต้องเยอะแน่นอน
โอเคครับได้ ยังไงเดี๋ยวเจอกันวันชนนะครับผม
ครับครับ
ขอบพระคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับผมมาจากเพจเส้นทางวัวชนนะครับ
ครับผม
ครับ วันนี้เรามา ถ่ายทำนะครับ การเปรียบวัวที่สนามทรัพย์สมบูรณ์อันนี้ติดเป็นคู่เอก
ครับ ครับ ครับ
นะ ติดเป็นคู่เอกเลย
ครับ
ชนกันไม่ธรรมดาแน่นอน ต้องต้องรอดูวันชนว่าชนกันยังไง อ่าสวัสดีครับมาจากค่ายอะไรครับผม
มาจากค่ายโคสกุลแซ่ครับ
ค่ายโคสกุลแท้ครับ
ครับผม
จากตากได้เลยนะ
ครับ
จากตากนะ ครับผม อ่าวัวมีชื่ออะไรครับ
เอเลลลี่แดงครับ
แลนลี่แดง เมื่อกี้บอกแรงแดงแลนลี่
ครับผม ไอ้เลลลี่แดงครับ
อ่าแลนลี่แดงนะแลนลี่แดงนะตกลงกันแล้วนะ
ครับครับ
แลนลี่แดงนะครับผมคนเลี้ยงชื่ออะไรครับ
เจอกูครับ
กูนะสุดหล่อกูนะ
ครับ
อ่าครับผมนี่เดี๋ยวให้เปิดวาร์ปนะเดี๋ยวให้เปิดวาร์ปกูนะอ่าเดี๋ยวให้เปิดวาร์ปกูโอเคครับผม เอ่อแลนลี่แดงนี่อายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณ ห้าปีหกปีได้ครับ
ห้าปีหกปีนะครับห้าปีหกปีนะ
ครับ ครับ
แล้วชนมากี่ไฟต์ครับ
จนมา ไฟต์เดียวครับอันนี้ไฟต์ที่สองกำลังจะทำกันชนนะ
ไฟต์เดียวนะผลงานผลงานไฟต์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
ก็ชนะแบบก็สวยครับ
ชนะสวย
ครับ
จะกำลังจะบอกว่าชนะดีแหละพี่นะ
ใช่ <laughs> ครับ
อ่า โอเค แล้วแลนลี่แดงเนี่ยปกติมีอุปนิสัยประมาณไหนครับ
เป็นวัวนิ่งๆครับ
วัวนิ่งๆนิ่งๆนะนิสัยดี
ครับ นิสัยดีครับ
นิสัยดีนะเหมือนนิ่งเหมือนตอนนี้นะ
ครับ ครับ
อ่างั้นก็พี่ชายเข้าได้พี่ วัวนิ่งวัวนิ่งอ่าโอเค เออพอดีเรามีตากล้องเก็บเก็บภาพอยู่
อ๋อครับ
อ่าครับผมแล้วแลนลี่แดงเนี่ยอ่าปกติตอนอยู่คงอยู่คอก ตอนทรงตอนซ้อมอ่ะตอนทรงตอนซ้อมตอนวางเนี่ยวางได้นานไหม
วางก็ <laughs> วาง วางก็
ความลับนะ
วางวางครับ
เนี่ย <laughs> เดี๋ยวบอกความลับนะ
ครับ
อ่าอันนี้ยังบอกกันไม่ได้ต้องไปรอดูวันชนนะ
ครับ
อ่าโอเคอ่ะสตรงสไตล์อ่ะบอกได้ไหม สตรงสไตล์บอกไม่ได้นะ
บอกไม่ได้ครับ ครับ
แลนความลับนะแลนลี่แดงนี่ก็เป็นวัวจอมความลับนะอ่า
ครับ
โอเคครับผมงั้นก็เดี๋ยวถ้าก่อนก่อนจะชนเนี่ยถ้าจะมาสัมภาษณ์คอกได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะสัมภาษณ์ได้นะ
ครับ ครับ
โอเคครับผมมีอะไรฝากถึงแฟนๆไหมครับ
ก็วันชนก็มาเชียร์กันนะครับค่ายโคสกุลแต้ครับ
มาเชียร์แลนลี่แดง นะ
ครับ
มาเชียร์แลนลี่แดงและ อ่าแล้วแก๊งสุดหล่อนะครับแก๊งสุดหล่อ <laughs> แก๊งสุดหล่อ โอเคครับผมขอบพระคุณมากครับเจอกันวันชนครับผมครับ
ครับ ขอบคุณครับ